สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตพริกในกระสอบ หลังจากที่เฮาแก้อาการพริกใบหยิกงอไป บุ๋มก็ได้เด็ดแล้วเขาก็ได้แตกยอดมาใหม่ค่ะ นี่ ถือว่าสำเร็จค่ะ บุ๋มก็จะเด็ดออกเรื่อยๆแล้วค่ะ นี่ถ้ามีใบหยิกๆแบบนี้ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อน ถ้ามีใบหยิกๆแบบนี้ค่ะ บุ๋มก็จะเด็ดออกแบบนี้ บางคนเพิ่นบ่มีเวลามานั่งเด็ดแบบบุ๋มดอกค่ะ บุ๋มก็จะใช้วิธีเด็ดคือตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าเวลาบุ๋มย่างเข้าสวน บุ๋มก็จะมาเด็ดจั่งซี้ มันคือการพักผ่อนแล้วก็การผ่อนคลายได้อีกแบบ ก็จะเด็ดออกไปเลยค่ะ นี่ ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ นี่เห็นค่ะบ่คะนี่ เขาเริ่มเกิดดอกมาแล้ว เกิดดอกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นเบิ่งว่าเขาจะติดบ่ แบบนี้ แบบนี้ ผมก็จะเด็ดออกแบบนี้ ผมก็จะสังเกตนำว่าตรงเนี้ยค่ะ ด้านในแบบนี้ เขาจะ บางหม่องมันก็จะมีแบบเป็นดำๆจั่งซี้ค่ะ ก้านตายอดดำ ตาดอกดำแบบนี้ มันก็จะเฮ็ดให้บ่ติดดอกออกผล เด็ดออกไปเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็ให้ดอกมา แก้อาการพริกหยิกงอ จากพวกไรค่ะ พวกไรมันสิคล้ายๆ ไอ้ตัวน้อยๆ มันสิออกสีน้ำตาลนะคะ อยู่ใต้ใบอะ บุ๋มบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าไรหยัง จะเอิ้นไรขาวมันก็บ่แม่น มันบ่แม่นตัวสีขาว มันจะออกสีเขียวๆ ตัวน้ำตาล แต่ว่าช่วงนี้บ่มีแล้ว หลังจากที่เราฉีด ฉีดดู๋ๆ ฉีดจนเขาบ่มาพู้นล่ะค่ะ ฉีดบ่อยๆ ฉีดมื้อเว้นมื้อ นี่ อันนี้ก็แตกยอดใหม่มาแล้ว นี่ แตกยอดใหม่มา อาจจะช้าแหน่บ่เป็นหยังค่ะ ก็ดีกว่าเราเพาะเมล็ดใหม่ ดีกว่าเราที่จะเสียเวลาไปเพาะเมล็ด เสียเวลาปลูกใหม่เนาะ เราแค่เสียเวลากับเขาประมาณบ่กี่ครั้งเองค่ะ นั่งฉีด นั่งดูแลเขาอยู่แบบนี้ แก้อาการเขาอยู่แบบนี้ค่ะ แต่กว่าเราจะเพาะเมล็ด กว่าเราจะย้ายลงปลูกได้ ก็กว่าเขาจะใหญ่เนาะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 เดือนพู้นน่ะ กว่าเขาจะใหญ่ได้แบบนี้ค่ะ เสียเวลากับเขาแหน่จักหน่อย นี่ ปลูกบักพริกกินเองในบ้านค่ะ เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษเนี่ยค่ะ มันบ่ได้เหนื่อยอิหยังเลย มันมีความสุขออก มีความสุขได้ดูแลพวกเขา อันนี้บุ๋มก็ย้ายจากกระถางมาลงกระสอบ ตรงนี้ค่ะ ในแปลง เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้ก่อน ต้นนี้ก็ติดดอกแล้ว นี่ ติดดอกแล้ว บ่มีแล้ว บ่มีใบหยิกใบงอแล้วค่ะ นี่ ใบของเขาจะเป็นโล่งๆแหน่ บุ๋มเด็ด บุ๋มตัดออก ตรงนี้บุ๋มก็ได้ปลูกแซมค่ะ ต้นใดที่อาการหนักๆนี่บุ๋มจะถอนออกไปเลย บุ๋มก็ได้เอาบักฮุ่งมาปลูก เอาบักพริกในกระถางมาปลูกลงนี่ ก็ปลูกลงนั่น เขาจะได้ต้นใหญ่ๆ นี่ถ้าหยิกงอแบบนี้ ที่แรกบุ๋มว่าจะถอนต้นนี้ออกอยู่ นี่บุ๋มว่าจะถอนต้นนี้ออก เพราะว่าเขาเกิดดอกมาแล้ว บุ๋มก็เลยบ่ถอน ก็เลยเอาไว้ เขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่คือกันค่ะ นี่ นี่ รอยยอดใหม่ อันนี้ก็หยิกงอคือกันค่ะ นี่ต้นนี้แฮงคัก ตอนนั้นต้นนี้แฮงคัก หยิกกูดเข้าไปเลย หยิกจนบ่ให้ดอกบ่ให้หยัง หยิกมะงักมะแงก นี่ เด็ดออก เด็ดออกให้เขาแตกมาใหม่ แล้วก็ฉีดพ่นเพื่อที่จะป้องกันบ่ให้มันมาเกาะ บ่ให้มันมาดูดกินค่ะ ฉีดใบล่าง ฉีดด้านบนมา คอยดูแลสอดส่องตลอด ทางนี้อาจจะไกลหูไกลตาแหน่ เพราะว่าส่วนมากบุ๋มก็จะไปดูแลฝั่งพุ้นมากกว่า ถ้าเกิดบุ๋มปล่อยปละละเลยทางพุ้น มันก็จะไปลงทางพุ้นเด้ค่ะ พู้นสวนไปทางพุ้น บ่แม่นน้อยๆเด้ อ้อมบ้านค่ะ บักพริก ทางนี้บุ๋มก็จะเน้นเอาบักฮุ่งมากกว่า เอาบักฮุ่งมาลองปลูกทางนี้เบิ่งค่ะ นี่ต้นก็ใหญ่ขึ้นแล้ว ว่าสิได้แบบใดดอกบักฮุ่งนี่ สิเป็นต้นตัวเมียหรือสิเป็นตัวผู้หรือสิเป็นกะเทย ก็เลยเอาต้นน้อยๆนี่มาลองปลูกลงนี่เบิ่งค่ะ บ่ต้นใดก็ต้นหนึ่งนี่ล่ะ นี่ ในกระสอบต้นนี้ <laughs> เบิ่งอาการ แต่ก็ดีที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ เห็นบ่นี่ แตกขึ้นมา บำรุงให้เขา บำรุงให้เขา ป้องกันพวกแมลงศัตรูพืชให้เขา เด็ดออกแบบนี้เลย ขยันเด็ดคือหยังนี่เด้บุ๋ม ดีกว่าเราสิไปเสียเวลาเพาะเมล็ดใหม่เนาะค่ะ ถ้าต้นใดอาการหนักก็ถอนถิ่มเลย ตัดวงจรไป เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะมานั่งเด็ดแบบนี้ ให้เขาโล่งๆออก นี่ใบหยิกๆ ใบหยิกๆงอๆ เอาไปถิ่มทางอื่นค่ะ อย่าถิ่ม ถิ่มลงนี่ ถ้าใบบ่หยิกก็ถิ่มลงนี่ได้ ให้เป็นปุ๋ย บางทีก็เอาไปโยนให้เป็ดกินพุ้นนะบุ๋ม นี่ ส่วนต้นนี้ ก็จะมาเด็ดแบบนี้ นี่ล่ะค่ะ เวลาเฮาว่างๆ เฮาก็ผันโตออกมา จักประมาณ 10 นาที 15 นาที มานั่งอยู่นำเขาแบบนี้ ได้แก้วกาแฟมาก็จักพุ้นละวางอยู่พุ้น เฮ็ดสิเย็นเบิดละกึ เนี่ยแปลงนี่ ต้นน้อยๆ นี่ก็แม่นบักแตงโม คือสิบ่ใหญ่ดอก ย้านได้ถอนถิ่มอยู่ เพราะว่ามันจะเข้าหนาวแล้วเนาะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเด็ดแบบนี้ เอากรรไกรมาตัดนิด ตัดแบบนี้ออกนี่ จั่งซี้ เด็ดแบบนี้ก็เจ็บเล็บเด้ค่ะ เจ็บเล็บเจ็บนิ้ว ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่ เล็บดำ เล็บดำโดน มันเหนียวเนาะ นั่งเด็ดออกแบบนี้ ปลูกบักพริกกินเองค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้ปลูกสวนใหญ่ บ่ได้ปลูกขายเนาะ เฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงอิหยังต่างๆ บ่มีสารเคมีเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเอาไปถิ่ม คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี่ล่ะค่ะ อัปเดตมื้อละนิดมื้อละหน่อย มุมนั่นมุมนี่ไปเนาะ มันหลายมุม อ้อมบ้านอยู่ บางทีเข้าสวนก็จนลืมกินฮอดข้าว ลวกเส้นข้าวปุ้นไว้ก็จนว่าค่ำ เคิกนำเวียก แล้วก็ลวกไว้จั่งซี้ค่ะ พอเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในสวน มันก็สายไป สายจนถึงเวลารับลูก ก็เลยไปรับลูกเลย เลยบ่ได้กินฮอดข้าว <laughs> กินข้าวแลงเอา เข้าบ้านก่อนค่ะ ย่างเลาะสวนต่อทางพุ้น พู้น แดดเริ่มมาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกการติดตาม เดี๋ยวถ่ายรูปเอามุมนี้ก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ